สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่คุณผู้ชมสามารถร่วมสื่อสารได้ค่ะ ชาวบ้านนาห้างจังหวัดอุบลราชธานีรู้ดีว่าความห่างเหินความไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองวัย ทั้งระหว่างเยาวชนและผู้ปกครองจะทำให้เกิดปัญหาในระดับครอบครัว และขยายตัวสู่ปัญหาในระดับชุมชนค่ะ พวกเขาจึงร่วมมือสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันด้วยการสร้างสรรค์กิจกรรมในชุมชน ไปติดตามกับนักข่าวพลเมืองมูลนิธิสื่อสร้างสุขค่ะ
ชุมชนบ้านนาห้าง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนที่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีกว่า 100 กิโลเมตร สมาชิกกว่า 170 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา และปลูกมันสำปะหลังเสริม เป็นชุมชนที่มีเด็กเยาวชนค่อนข้างเยอะถึง 58 คน ด้วยความเป็นชุมชนชนบท ทำให้มีปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนทะเลาะวิวาทในงานบุญ เช่นการดื่มเหล้า รวมถึงปัญหาติดยาเสพติด ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างคนสองวัยในครอบครัว และขาดการมีส่วนร่วมกับงานชุมชน ทั้งงานบุญประเพณี และงานพัฒนาชุมชน
มันก็สิมีลูกหลานเยาวชนที่มันกำลังคึกคะนองนะ โดยว่าที่อาจจะเข้าใจผิดว่าเจ้าของนี่เก่ง แต่ตามจริงแล้วมันก็บ่น่าจะเป็นรูปแบบนั้นนะ เพราะว่าแต่ก่อนมันก็มีความม่วนซื่นมีหมอร้องหมอลำทุกมื้อนี้มันก็เงียบไป เพราะว่าลูกหลานเยาวชนสร้างปัญหาตัวนี้ขึ้นมา
การทำงานเพื่อร่วมสร้างชุมชนน่าอยู่ มีการสร้างกติกาการอยู่ร่วมกันระหว่างคนในชุมชน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เช่น ต้องมีส่วนร่วมในงานพัฒนาชุมชนทุกครัวเรือน ห้ามยุ่งเกี่ยวยาเสพติด หรือก่อปัญหาทะเลาะวิวาท หากไม่ปฏิบัติตาม จะมีบทลงโทษ คือจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ผู้นำ และพิธีกรรมทางศาสนา
เพิ่นสิตั้งสภาชุมชนขึ้นมาก่อนแม่นบ่ค่ะ แล้วก็เลยเอิ้นเยาวชนมานำก็มาตั้งเป็นสภาชุมชน เขาก็มาตั้งกฎระเบียบขึ้นมา แบบมีงานบุญจั่งซี้เด็กน้อยตีกันเราแก้ไขแนวใด เขาก็สิมีกฎระเบียบให้ลงโทษแบบว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเราก็บ่ไปช่วยจั่งซี้นะค่ะ
การแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนบ้านนาห้าง ได้ชวนผู้ปกครองเข้าร่วมประชุม เพื่อหารือว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ได้ข้อสรุปว่าควรชวนเด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วม เป็นคณะกรรมการสภาชุมชน เพื่อให้มารับรู้และเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน ทั้งงานประเพณี งานศพ งานบวช งานพัฒนาหมู่บ้าน เช่น ซ่อมถนน ทำความสะอาดชุมชน 6 เดือนผ่านไป เด็กและผู้ปกครองรู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้น
การที่เอาเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมก็คือ อยากให้ เยาวชนกับพ่อแม่นะคะ มีโอกาสได้คุยกันได้เข้าใจกัน คือบางอย่างบางเทื่อผู้ใหญ่บ่เข้าใจเด็กน้อยนะคะ มันก็เลยมีปัญหาที่แบบ ลูกไปติดหมู่ไปทะเลาะวิวาทหรือว่าไป เสพยาเสพติดหั้นน่ะค่ะ
ระยะเวลากว่า 6 เดือนผ่านไป ชุมชนบ้านนาห้าง ไม่มีปัญหาทะเลาะวิวาทของเด็กเยาวชนเลย ขณะเดียวกัน เยาวชนบ้านนาห้างทั้ง 58 คน รู้จักและได้ทำงานร่วมกัน มีโอกาสเข้ามาร่วมงานพัฒนาชุมชนกับผู้ใหญ่ ซึ่งสิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่ความรักความอบอุ่นในครอบครัวเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนสองวัย ได้ขยายความอบอุ่นไปถึงชุมชนและสังคมภายนอกด้วย นักข่าวพลเมือง มูลนิธิสื่อสร้างสุข รายงาน
ในงานบุญประเพณีหรือว่ากิจกรรมพัฒนาชุมชน เด็กๆ เยาวชนที่บ้านนาห้างได้ร่วมแสดงความคิดเห็นและใช้แรงกาย จัดกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองได้เป็นอย่างดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวในชุมชนแบบนี้ผ่าน facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ